แน่นอนต่อไปนี้คือบทวิดีโอฉบับภาษาไทยสำหรับรีวิว 2025 X-51A ความยาวประมาณ 1,000 คำตามที่คุณต้องการ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Review ช่องที่ให้คุณเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานยุคใหม่แบบเจาะลึก ครอบคลุมทั้งรีวิวสเปคฟีเจอร์และประสิทธิภาพที่แท้จริง และในวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในนวัตกรรมที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกของเทคโนโลยีการบิน นั่นคือ 2025 X-51A ยานบินไร้คนขับความเร็วเหนือเสียงที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อปฏิวัติแนวคิดของความเร็ว การรบและการสอดแนมในระดับโลก X-51A คืออากาศยานไร้คนขับที่สามารถบินด้วยความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกหรือมากกว่าความเร็วเสียงถึง 5 เท่าใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเสาแครมเจ็ตซึ่งเป็นเทคโนโลยีการขับเคลื่อนที่อาศัยความเร็วสูงเพื่ออัดอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ และจุดระเบิดโดยไม่ต้องใช้ใบพัดหรือคอมเพรสเซอร์ ความสามารถนี้ทำให้ X-51A สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในระดับความสูงที่เครื่องบินทั่วไปไม่สามารถทำได้ และมีความเร็วที่ศัตรูแทบไม่สามารถตอบโต้ได้ทันในรุ่นปี 2025 ได้มีการพัฒนาเครื่องยนต์เสาแครมเจ็ตใหม่ที่สามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงได้นานขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพด้านพลังงานเชื้อเพลิง และเสถียรภาพของระบบการเผาไหม้ ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในแวดวงการบินไร้คนขับความเร็วสูง อีกทั้งยังมีการลดขนาดของเครื่องยนต์ลง เพื่อให้สามารถติดตั้งได้ในตัวถังที่มีขนาดเล็กและลู่ลมมากยิ่งขึ้นโครงสร้างของ X-51A ใช้วัสดุผสมขั้นสูงได้แก่คาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตและเซรามิกแมทริกซ์ซึ่งทนความร้อนได้สูงกว่า 1,000 องศาเซลเซียสทำให้สามารถต้านทานความร้อนที่เกิดจากแรงเสียดทานอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ รูปร่างของตัวเครื่องมีลักษณะแหลมยาวตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อลดแรงต้านและเพิ่มความเสถียรขณะทำความเร็วสูงมาก อีกทั้งยังเคลือบด้วยวัสดุลดการสะท้อนของเรดาร์ เพิ่มความสามารถในการล่องหนจากระบบตรวจจับของฝ่ายตรงข้ามระบบนำทางของ X-51A รุ่นใหม่นั้นถูกยกระดับด้วย AI และระบบควบคุมอัตโนมัติที่สามารถปรับตัวตามสภาพแวดล้อม และรับมือกับความแปรปรวนของอากาศได้ในทันทีทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้แม่นยำแม้ในระดับความเร็วสูงสุด นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมต่อกับระบบสื่อสารดาวเทียม และระบบนำทางเฉื่อยที่ช่วยให้การควบคุมแม่นยำในระดับเซนติเมตร ความพิเศษของ X-51A ปี 2025 ยังรวมไปถึงความสามารถในการปรับแต่งภารกิจ โดยสามารถติดตั้งเซ็นเซอร์สอดแนม อุปกรณ์รบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่ระบบอาวุธนำวิถีเฉพาะทางตามลักษณะของภารกิจ ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องต้นแบบเท่านั้น แต่ยังเป็นยานรบที่มีศักยภาพสูงในสมรภูมิยุคใหม่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในได้รับการปรับปรุงให้สามารถตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ ความร้อนและแรงดันภายในตัวถังแบบเรียลไทม์ หากเกิดความผิดปกติสามารถแจ้งเตือนให้ผู้ควบคุมสั่งหยุดภารกิจได้ทันที เพิ่มความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการใช้งาน นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับอากาศยานอื่นในระบบรบได้ ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมโดรนหรือเครื่องบินขับไล่เพื่อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบวิธีปล่อย X-51A ขึ้นสู่ท้องฟ้า คือการนำขึ้นไปพร้อมกับเครื่องบินขนส่งอย่าง B-52 ที่ระดับความสูงหลายหมื่นฟุตจากนั้นปล่อยยานออกกลางอากาศพร้อมจุดเครื่องยนต์บูสเตอร์เพื่อเพิ่มความเร็วจนถึงระดับที่เครื่องยนต์สแครมเจ็ตสามารถทำงานได้ แล้วจึงปลดเครื่องยนต์บูสเตอร์ออก และเข้าสู่โหมดบินด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิกในทันทีแม้จะไม่มีนักบิน แต่ X-51A ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ของกองทัพ เนื่องจากสามารถเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว และสามารถใช้ในการทดสอบระบบใหม่ๆที่จะนำไปใช้กับขีปนาวุธหรือเครื่องบินในอนาคต เป็นรากฐานของนวัตกรรมการบินแห่งอนาคตอย่างแท้จริงในช่วงปีหลังนี้ หลายประเทศทั่วโลกต่างก็เร่งพัฒนาเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกทั้งในรูปแบบขีปนาวุธและอากาศยานไร้คนขับ แต่จากสถิติการทดสอบและประสิทธิภาพของ X-51A แล้วสหรัฐ